สวัสดีค่ะ เราชื่อทวนทิพย์นะคะ เราทำอาชีพเสริมสวยอันนี้มาประมาณ 20 ปีแล้วค่ะ จนกระทั่งมีคนสนใจมาเรียน ฉันก็เลยสอน1คนต่อ1คนก็เริ่มมา3คนมา4คนมา5คน และก็มาจากต่างประเทศก็มี ฉันก็สอนเปลี่ยนหน้ากันไป บางคนก็นอนนี่ บางคนก็เช่าโรงแรมนอน ฉันเริ่มสอนตั้งแต่การทาสี การสระ การหนีบ การนวดที่ถูกวิธี ฉันสอนแค่เฉพาะว่าฉันเคยเรียนและเคยทำมา และฉันก็ชอบพาทุกคนไปกินแซ่บ ทุกคนชอบฉันมาก และลูกชายของฉันก็เหมือนกัน ชอบพากันมากินแซ่บ แล้วเราก็พาไปร้านอาหารต่างๆ เป็นแบบนี้ทุกครั้ง และฉันก็ไม่เคยลืมพี่สาวฉันที่อยู่ที่อยุธยา ฉันจะพาหมาไปด้วย และฉันก็จะเล่าเรื่องยูโรให้ฟัง หมาตัวนี้นะคะ เป็นหมาจรที่ฉันรับเลี้ยง แต่ฉันน่ะมีแมวไว้แล้ว มันไม่เคยถูกกันเลย มันทำอะไรแมวไม่ได้ มันก็จะไปกัดที่นอนของแมวฉันขาดไปหมด แต่แมวฉันน่ะก็ไม่เคยยอมแพ้ มันสู้กันตลอด ฉันก็สั่งซื้อให้มันตลอด แล้วหมาจรก็ทราบข่าวว่าฉันเอาลูกหมามาเลี้ยง เขาก็มาหาฉันเต็มไปหมด ฉันก็ต้องซื้อของให้เขากินเป็นลูกชิ้น แต่อย่างไรก็ตาม ฉันก็ยังพาหมาไปที่สวนอยู่ดี เพราะฉันรัก